เคหนึ่งสองสามเอาไปเรื่อยๆเลยอ่ะโอเคยิ้มมองกล้องมองไอ้มองไอ้ไม่ใช่มองนะบอสโอเคยิงหยอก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  หยอกนะบอสบ้างหยอกนะบอสบ้าง โอเค
มีไก่ด้วยมีไก่ด้วยมีไก่ด้วยโอ้ยโอ้ยอะไรครับ มีควายด้วยมีควายด้วยมีควายด้วย ไปเลย
โอเค ไปถ่ายไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันได้ใช้ได้
เจ้าบอกว่าเราเข้ากัน ได้ครับแค่นอนได้แค่นอน นี่เป็นความสุข สนุกไหม เย้ไปเลย ให้ดีมาให้ดีมา มามา